ตามที่กองพลทหารที่สี่ได้จัดการฝึกและตรวจสอบการฝึกกองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้นตั้งแต่เริ่มการฝึกมาจนถึงวันนี้ซึ่งเป็นการฝึกดำเนินกลยุทธ์ด้วยกระสุนจริงนั้นผมได้ติดตามจากการรายงานได้เดินทางมาตรวจเยี่ยมการฝึกได้เป็นประธานในการตรวจสภาพความพร้อมรบของกองพัน RDF ภาคสาม เห็นได้ว่ากำลังพลทุกนายรวมทั้งกรรมการจากกองทัพบกและของหน่วยมีความตั้งอกตั้งใจมีการแสดงออกถึงการเป็นทหารอาชีพได้เป็นอย่างดี ผู้บัญชาการอยากจะชี้แจงให้พวกเราได้รับทราบว่าสถานการณ์ในปัจจุบันในพื้นที่รอบบ้านเรานั้นภัยคุกคามที่จะมีผลให้เกิดการสู้รบกันนั้นยังคงมีอยู่ย้ำว่ายังคงมีอยู่ถึงแม้ว่าหลายนายอาจจะวิเคราะห์ว่าแนวโน้มในการใช้กำลังเข้าแก้ไขปัญหาจะยังไม่เกิดขึ้นหรือเป็นวิธีสุดท้ายที่เราจะใช้กำลังในการแก้ไขปัญหานั้นอย่างไรก็ตามขอให้ทุกท่านจงเชื่อไว้อย่างหนึ่งว่าปัจจัยต่างๆในปัจจุบันไม่ว่าจะปัจจัยภายในประเทศและภายนอกประเทศนั้นอาจจะทำให้พวกเราจะต้องถูกสั่งการให้นำกำลังเข้าไปแก้ไขปัญหาในการลุกล้ำอธิปไตยหรือในสถานการณ์อื่นใดตรงนี้พวกเราจะต้องเข้าใจ กองพันพร้อมรบเคลื่อนที่เร็วของกองทัพที่สามนั้น รวมทั้งหน่วยประกอบกำลังต่างๆที่มาจากหน่วยของกองทัพบกก็ดีหรือหน่วยในกองทัพภาคสามเองก็ดีผู้การถือได้ว่าเป็นกำลังหลักที่สำคัญในการจะต้องปฏิบัติตามแผนพิเศษตามแนวทางการใช้กำลังของกองทัพบกฉะนั้นแล้วพวกท่านที่อยู่ในพื้นที่ฝึกณขณะนี้จะต้องศึกษาพื้นที่ปฏิบัติการที่มีแนวโน้มที่อาจจะต้องใช้กำลังจะต้องศึกษาสถานการณ์และติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปให้กำลังพลผู้เข้ารับการฝึกผู้เข้าร่วมพิธีในวันนี้ทุกท่านทุกนายจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่สมบูรณ์เข้มแข็งสามารถปฏิบัติภารกิจต่างๆที่รับมอบให้บรรลุไปได้ด้วยดีทุกประการขอบคุณอีกครั้งสวัสดีครับ